สวัสดีค่ะ Jarukun channel นะคะ กับกินไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราก็จะทำขนมปุยฝ้ายค่ะ เพื่อที่จะไหว้เจ้าพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะคะ ตัวขนมปุยฝ้ายนะคะ ตอนแรกไปซื้อแป้งเค้กนะคะ แต่ว่าแม่ค้าเขาแนะนำให้เป็นแบบแป้งปุยฝ้ายนะคะ มิกตา ยู เอฟ เอ็ม แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำนะคะ เขาบอกว่าให้ ใส่แป้งปุยฝ้ายลงในอ่างผสมนะคะ แล้วก็ เติมน้ำ แล้วก็ใช้หัวตะกร้อตีค่ะ แล้วก็เติมไข่ เติมไข่ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้หัวตะกร้อตีค่ะ เดี๋ยวเราลองทำกันเลยนะคะ ตามสูตรของเขาเลย ไปเลยค่ะ ดูซิว่าปุยฝ้ายของเราน่าจะแตกแล้วก็สวยงามไหมนะคะ วันนี้เราจะทำปุยฝ้ายหน้าส้มนะคะ แล้วก็หน้าแตงโมค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมนะคะ เราก็มีแป้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีค่ะ เป็นสีแดงค่ะ สีเขียวค่ะ เราก็เตรียมไข่ค่ะ สองฟองค่ะ ไข่นะคะ เป็นไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นะคะนะคะ ถ้วยสำหรับที่จะรองตัวที่เป็นถ้วยกระดาษค่ะ เราก็มีถ้วยกระดาษนะคะ เราใช้เอ่อเบอร์นี้นะคะ สามสองหนึ่งแปด เอ ค่ะ สามสองหนึ่งแปด เอ ค่ะ และถ้วยกระดาษเขาก็จะใช้เป็นถ้วยเดียวกันนะคะ สามสองหนึ่งแปด เอ เหมือนกันค่ะ อ่าไม่ใช่ค่ะ ถ้วยที่รองนะคะ กับถ้วยกระดาษจะเป็นเบอร์เดียวกันค่ะ เวลาใส่นะคะ เราต้องใส่เข้าไปในนี้ด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมกันเลยค่ะ แป้งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ในถุงเขาจะมีพันกรัมนะคะ เดี๋ยวเราใส่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมะนาวเตรียมไว้ด้วยค่ะ หนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปาดอ่างนะคะ เพื่อให้คนส่วนผสมข้างล่างให้มันเข้ามาข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรายกนิดนึง แต่ว่าก้นๆนะคะ มันจะได้ขึ้นมาค่ะ ตีต่อนะคะ ด้วยความเร็ว สูงสุดประมาณ ห้าถึงหก นาที ความเร็วสูงสุด ห้าถึงหก นาที เดี๋ยวเราเพิ่มกลิ่นวานิลาไปเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำส่วนที่สองไป ปาดอ่างนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ แบ่งแบ่งอันนี้แล้วก็ผสมสีส้มค่ะ ทีนี้จะทำเป็นรูปส้มนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ชมพู หนึ่งสองสามหยด ลองสามหยดก่อนนะคะ เดี๋ยวดูสีให้มันออกชมพูชมพูนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะที่เราปั่นอะไรนะ ผสมสีไว้นะคะ สีชมพูทั้งหมดนะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่า มันถ่ายได้หรือเปล่านะคะ แบตหมดกระทันหันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเอามาเทใส่ นะคะ ถ้วยกระดาษที่มีตัวอลูมิเนียมแบบนี้รองเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มัน เวลามันนึ่งไปแล้วมันจะแบะออก เออไปตั้งไว้แล้วมันจะแบะออกนะคะ ก็ต้องมีอลูมิเนียมรองนะคะ พอดียี่สิบถ้วยเลยค่ะ นะคะตัดตูดเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบใส่นะคะ ไม่ต้องหนาค่ะ เอาบางๆค่ะ นี่นะคะ บางๆแบบนี้ค่ะ ถ้วยต่อไปเลยนะคะ ถ้วยริมเลยนะคะ เราก็จะหมุนจากข้างกลางมาก่อน แค่ได้กลิ่นตรงนี้ก็หอมแล้วค่ะ นะคะ ถ้วยต่อไปค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วน นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ปุยฝ้ายนะคะ รูปส้มของเราจ้า ปุยฝ้ายรูปส้มของเราค่ะ ก็แป้ง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนี้ก็ได้ประมาณ สิบแปด ถ้วยค่ะ มีถ้วยนี้นะคะที่จะแบบเล็กนิดนึง สิบแปด ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาลงนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่ซึ้งเลย ลงนึ่งแล้วนะคะ ใช้ฝาซึ้งให้แห้งค่ะ หรือว่าใช้ผ้าขาวบางคลุมก็ได้นะคะ พอปิดแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็ลดไฟลงค่ะ ให้เหลือไฟกลางค่ะ นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ รอค่ะ รอขนมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นึ่งค่ะ รอใส่ซึ้งค่ะ รอใส่ซึ้งอยู่ประมาณหนึ่งถาดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาซึ้งพร้อมๆกันนะคะ ดูซิว่าหน้าของเราจะแตกสวยไหมคะ ตอนนี้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ แนว โอ้ยหน้าสวยค่ะ หน้าแตกสวยเลยค่ะนะคะเค้กโอ้ยสวยงามค่ะ สวยงามค่ะ หน้าแตกนะคะ หน้าแตกอันนี้แตกสอง อันนี้แตกสอง นอกนั้นก็แตกสาม แตกสามกันหมดเลยนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปปุยฝ้ายหน้าส้มของเราก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วย คลิปต่อไปนะคะ เราจะทำปุยฝ้ายหน้าแตงโมค่ะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ